สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> จะพาทุกคนมาเก็บเชอรี่
ข้างที่ทำงานเขียนเราเออ
ข้างที่ทำงานทุกคน
เออถ่ายได้นะเอาย้อน
อืม ฮะ
ถ่ายโอ้
ไม่รู้ว่า นี่ทุกคน ดกมาก
โพสด้วยตะ
อืม
ถ่ายวิดีโอตะ
เออ
เดี๋ยวฉันอะ
นี่นี่ อืม
เว้ย เยอะ
ถ่ายถึงโดนพี่ไหม
ถ่ายได้ถ่ายได้
เออ ดูดูมีคนยืนกินอยู่
อร่อยอร่อยเชอรี่เชอรี่ค่ะ
อุ้ยนี่เป็นพวงพี่ พี่ นี่นี่นี่เป็นพวงสวยมาก
เฮ้ยลูกเล็ก
อืม นี่
ทำเป็นลูกใหญ่มาก
อืม ไหน อู้ ลูกดกมากเลยทุกคน
ซูมซูมแล้วซูม
ดู
ลูกดกมากค่ะ เชอรี่
โอ้ย ตายตายตาย นี่แค่ลูกนี้ก็น่ารักแล้วเนี่ย นี่
เออประมาณนั้น
เอาไม่กี่นาทีหรอก เก็บกินก็ด้วย อุ้ยลูกดกจริงนี่นี่พี่รัตเนี่ย พี่รัต โยนมันมา นี่นี่ทุกคนดู นี่นี่
เออเอา
โอ้ย
เดี๋ยวฉันจะตายนะ
กินด้วยกินด้วย
กินได้
อืม
เดือนที่จับได้ชอบข้างบนมาก
โน้มมันลงมา อืม
ดกมาก
ดกมากเลยทุกคนดู เดี๋ยวจะให้ดู ที่ใกล้ที่ทำงานเลยเนี่ย เอ้ย อยู่ที่ทำงานเลย อยู่อำเภอ
ใกล้เลยอ่ะอยู่เลยอยู่เลยอ่ะ
เลือกกิน เลือกกินเอา อืม ถ้าเราไม่กินเดี๋ยวนกมากิน เราต้องแย่งนกกินก่อนนะ อืม
นกจะไม่หมดที่นี้เยอะ
อืม
นกจะไม่หมดหรอกนกมีไม่กี่ตัวตรงนี้
ดูคนเก็บ อืมอืมอืม <laughs> ขออนุญาตพี่แล้วเด้อว่าให้ถ่ายได้
ถ่ายได้ถ่ายได้
อืม
ที่ไม่ถ่ายกลัวไม่สวยอย่างเดียวนี่
<laughs> อืม ลูกใหญ่ อืม
ที่ที่ไอ้สมรมาอยู่เนาะกินได้เอานะ
อืมโอ้ทุกคน ทำงานเหนื่อยๆด้วยวันเนี้ย ข้าวไม่กินหรอก กินเชอรี่ให้อิ่มอืม มือไม่นิ่งนะทุกคน
ปีนี้ดก
ข้างบนเนาะพี่ พี่รัตเนาะนู่นข้างบนนู่นน่ะ
ใช่ใช่ปีนี้ดกมากปีที่แล้วไม่ดก
อืม ปีที่แล้วไม่มี
เออปีนี้ดก
ไหนอะ ตายแล้วไปไหนเนี่ย นู่น นู่น ดกมาก อืมพอแล้วมั้งสองสามนาทีพอ เดี๋ยวมากินทางนี้หน่อย เฮ้ยนั่งกินสบายใจเฉิบเลยนะ
อืม
ดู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 คนนั่งกิน
น้องกินเก็บบอกเลย เก็บเข้าปากเลย
อันนี้พี่รัตนะพี่รัตอืม
กินเข้าปากได้เลยกัดเข้าปากได้เลยอ่ะ
เพื่อนที่ทำงาน อืม เราเอาทุนไหนทุกคนเอาอันไหน เอาที่มันดำๆเนาะ
ดำๆมันจะหวานกว่า
โอ้เดือนก็ไม่ได้เก็บเลยเนี่ยอืเก็บไปฝากทุกคนหน่อย
ไอเดือนพอวันเสาร์นี้จะมาเก็บแต่ไม่มีคนมาทำงานขึ้นเก็บข้างบนเลยเออขึ้นเก็บข้างบนเลยเอาถุงมา
อะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเหรอ <laughs> เออว่ะ ใช่เอาถุงมาเอาถุงมาเก็บเนี่ยดูเนี่ยตรงเนี้ยนะพี่รัตเนี่ย
อืม อืมดอกมาก
เนี่ยดูดู
อยากกินนะ
อืมเนี่ยดูดูดิแล้วมันดำอย่างนี้มันหวานนะทุกคน
หวานมากแต่ดำอ่ะ
เออ นี่ ดูเนี่ยเต็มต้นเลย
มาขึ้นได้มันไม่ได้
ดูเราไป เราจะขึ้นมาเก็บไหมเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่มีใครมาทำงานเนี่ย เรามาอำเภอดีกว่าดู ไป โอ้โอ้โอ้ตาย
โอ้
ตายตาย ไปเก็บนิดหน่อยนิดหน่อยพอ
เดือนยังกินเยอะมากแล้วเดี๋ยวต้องเสีย
ไป อืมเออ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชม